I just came to say hello. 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 Oh, oh, oh. I'm not the kind of girl to get messed up with you. Hello. Oh, oh, oh. I might let you try to convince me to. Hello. Oh, oh, oh.
จับมือเลยไม่ต้องเกรงใจ
นับดีกว่านับดีกว่า
ฮะ
ไม่รู้
เอาเอามาเอามาเอา งั้นเอาใหม่งั้นไม่ต้องจับแล้วเอาใหม่นับเลย หนึ่ง หนึ่งอยู่หนึ่งสองอยู่สองสามอยู่สามสี่อยู่สี่ห้าอยู่ห้านะ
ฉันเลือกก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องเลือก
เดี๋ยวจะให้เขาเลือก ไปอยู่ก่อนเดี๋ยวให้เขาเลือกเอา
เลือกไม่ต้องไปเลือกเขา
อ่า
ก็กลัวเขาไม่เลือกเราอะ
เออไม่มีใครเลือกก็ช่างกลับบ้านไป
เอาแบนมาแบนมา อ่ะ ให้ทีมหนึ่งเลือกก่อนจะเลือกดีเจคนไหน
ไม่มีใครเลือกผม
อ่ะตอนนี้
มันบ้า นี่โหคนแว่นน้องแว่นบอกโอ้โหเลย
ใครใครใคร
เหลือไอ้แบงค์แล้วคนหนึ่งโอ้โหเลย
เลือกใคร เลือกใครเลือกใครเหลือ เหลือสามคนแล้ว
เลือกคันนี้
อ่ะตอนนี้ไปแล้ว อ่ะ กติกาก็คือ เรา จะให้หนึ่งคนนะหนึ่งคนไปเอาของที่ ที่ทะเลนะฮะที่ทะเล หมายถึงว่า หัวหน้าทีมเนี่ยอยู่เนี้ยยืนตรงนี้เหมือนเดิมนะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เท่าเดิมนะฮะ และไปเอาของมาแล้วเนี่ย
ให้หัวหน้าทีมไปเอาใช่ป่ะ
ไม่ต้องหัวหน้าทีมให้ในทีมเนี่ยไปเอาหนึ่งไปไปหนึ่งคนแล้วกลับเอาของเสร็จมาช่วยแต่งตัวให้กับเราดีเจ
โอ้ยนี่แหละสุดยอด
นะฮะ
เยอะๆเลย
แต่งให้ครบนะแต่งให้ครบอย่าอย่าแต่งเขา
ทุกอย่างจัดหนักหรือว่า
จัดอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
เต็มที่เลย
ก่อน
ได้
นะฮะเข้าใจนะฮะ
ไม่ดีเจวิ่งเหรอ
หาตัวแทนหนึ่งคนวิ่งไปเอาของ
วิ่งไปเอง
วิ่งไปเอาของนะครับ
กระเทยวันนี้เป็นกระเทย
วิ่งไปเอาของแล้วก็กลับมาแต่งตัวเราดีเจให้หมดเลยนะฮะ เอ้าขอตัวแทนหนึ่งคนก่อนหนึ่งคนมาหนึ่งคนหนึ่งคน
เป๋นะ เป๋แล้ว
ตัวแทน
ไม่ต้องถ่าย เป๋มาโห
อาจารย์ เอานี่หนึ่งคนหนึ่งคน
เจ๊เราใส่เกียร์หมาดิ
เอาเร็วเอามา
แพ้แต่เจ๊หลังแล้ว
ยัง หนึ่ง สองสามไป แต่งให้เต็มที่เลยนะแต่งเต็มที่เลย
แต่งหน้าเร็ว
เอาเอาแป้งเยอะมาบอกก่อน
โอ้ยเดี๋ยวต้องติดไฟนะฮะ
เอากล้องมาเอากล้องมาด้วย
เอายังเอายังเร็ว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 กันเลย
แต่งหน้าแต่งหน้า
เฮ้ยไม่สวยนี่ไม่สวยเอาอีกเอาอีกปากเอาอีกปากอะเอาให้
โค้งให้ดีเจเป่าลูกโป่ง
ไอ้ยี่ต่อเขียนคิ้ววะ คิ้วไม่ต้องเขียนคิ้วแค่อยู่แล้ว
นี่บอกเขียนแล้วเนี่ย
เอาเลย
เร็ว เปิดไหม
เออ
ไม่ได้
เร็ว เร็ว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 เขียนนะ เร็ว
พอยังพอยัง อ่าพอพอ เอายังสวยยัง ปากบงปากบงแรงดีปะ
มีอะไรต้องแต่งครบให้เท่ไปเลย
ขายเปล่า ดีเจทารุดู ดีเจเปล่าอ่ะ
ใครเป่าใครเป่าใครเป่าแหละ
แค่ไม่แดงเลยผมนี่พอแล้วพอแล้วผมนี้ผม ไม่เสร็จเลยกินหนังกินนมนมเลยกว่า
ทางแก้มแตก
เร็ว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 
ไปยัง
แล้ว แล้ว แล้ว
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอรวดขอ
น่าเร็วมาก
สวยใส่ดีเยอะ
ตัวแตก เจ๊กลัวแตกเอง เอก เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
บีบบีบเลยบีบเลย อ่ะเดี๋ยวขอขอตรวจก่อนเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวกันไหนไหน ขอเชิญขอเชิญ ขอเชิญสี่ท่านก่อน
มา SOFTradio ว่าเงี้ย ไม่เคยดูดีสักครั้ง
จะไม่ยอมจะไม่ยอม
ริมริมเลยริมริมโอเคนะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ ฮะ อ๋อโอเคโอเค โอเคสามคนเลยใช่ป่ะ one two three มาเลย one two three สามโอเค คนไทยเรียกสาม อ๋อ
มือไหนอะ
ฮะไม่รู้ เฮียเก็บไปบ้านด้วยสัส เก็บไปบ้าน กวาดคอด้วยกู แม่งนิ่มมากเลยเนี่ย ใจเฮียกำไรเลยอะสี่ร้อยโอ้แปดร้อยกูก็มาอย่างเงี้ยโอ้ย เฮ้ยยูเฮ้ยยู
เดี๋ยวเกมนี้ตัดสินยังไงเดี๋ยว
Good good very good
เอาเจ๊
สุดยอด
ดูดีใช่ปะ
ไม่เป็นไรเหมือนกันหมดทุกคนอีกไม่ได้ใครเอาเปรียบใคร หนึ่ง สอง สาม
เร็วดิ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 
มาแล้วครับแถวแรกมาแล้วอย่าใช้มือป้องอย่าใช้มือป้องห้ามมือมือป้องห้ามมือป้องห้ามมือป้องผิดกติกานะ ห้ามมือป้องนะช้าๆไม่ต้องรีบ
ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นกันเลย
ย่อหนึ่งย่อลงไปคนหนึ่ง ไม่ต้องกันเลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย